ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับ กับคนรักอิสระ ช่องใหม่ๆ ช่องเล็กๆของคนที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมู สำหรับวันนี้คนรักอิสระก็จะได้นำสาระเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ฟังผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ เกี่ยวกับการให้อาหารเสริม เกี่ยวกับการลดต้นทุน ตามสภาวะที่ราคาอาหารแพงในปัจจุบันนี้ เกี่ยวกับการหาอะไรมาเสริม ในการลดต้นทุน โดยเฉพาะเกษตรกรที่เลี้ยงแบบบ้านๆอย่างเราๆท่านๆนะครับ ที่มีหมูคนละตัวสองตัว หรือคนละคอกสองคอกเลี้ยงไว้ประจำบ้านเพื่อเป็นอาชีพเสริม โดยหัวข้อผมตั้งไว้ว่า ถ้าไม่อยากให้หมูท่านตายอย่าหาทำ ก็คงจะไม่เป็นหัวข้อที่เกินจริงไปนักหรอกครับ ซึ่งมันเกิดมาจากประสบการณ์เท่าที่ผมเห็นมาแล้วก็เพิ่งไปเห็นมาสดๆร้อนๆนะครับ การให้อาหารเสริม แต่ผมก็ไม่กล้าพูดณตรงจุดนั้น แต่ผมคิดว่าคงจะไม่ดีมากสักเท่าไหร่ในการให้อย่างผิดวิธีนะครับ กล่าวก็คือผมได้ไปเจอป้าๆท่านหนึ่งที่เลี้ยงหมูแบบบ้านๆเรานี่แหละครับ เลี้ยงไว้ตามใต้ถุน ไปเห็นเอามันสำปะหลัง ให้หมูกิน หมูทาน ผมก็ถามว่าเอามันไม่เป็นไรหรือป้า ไม่ ท่านบอกว่าไม่เป็นไรก็ให้กินเป็นประจำ ครับ ก็อย่าหาทำนะครับ จริงๆแล้วมันสำปะหลังนั้นถ้าเป็นสดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นลำต้นยอดหรือว่าหัวของเขา การให้กิน ถ้าให้กินโดยปริมาณน้อยๆก็คงจะไม่เป็นไรมากมายนะครับ แต่ถ้าให้กินมากจนเกินไปนั้น อาจทำให้ช็อกถึงกับตายได้นะครับ และก็หมูแต่ละตัวก็อาจจะแพ้ด้วย ซึ่งจริงๆแล้วมันสำปะหลังก็จะมีโปรตีนแค่ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแป้งคาร์โบไฮเดรตซะมากกว่า แต่การที่จะเอามันสำปะหลังมาให้หมูกินหมูทานนั้นมันก็มีวิธีการวิธีการทำอยู่เช่นกันครับ ก็เป็นที่นิยมอยู่เหมือนกันนะครับ ที่จะนำมาหมักเป็นยีสต์ มันหมักยีสต์แล้วก็ให้หมูกินเพื่อเพิ่มสารอาหาร เพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหาร แต่เขาจะต้องเอานำมันนั้นไปตากแห้งซะก่อน สับตากแห้งซะก่อนแล้วค่อยมาหมักยีสต์แล้วเอาไปนำให้หมูกินนะครับ ไม่ใช่ที่จะเอามาให้สดๆกิน แต่ถ้าถามว่าให้กินได้ไหม ก็กินได้ครับ กินได้นิดๆหน่อยๆ นี่ก็คือประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งที่ เป็นที่ฮิตกันก็คือใบกระถิน ซึ่งจริงๆแล้วใบกระถินสดๆ ก็ไม่ควรให้หมูกินเช่นเดียวกันนะครับ ผมก็เคยทำคลิปมาแล้วแหละ แต่ก็ต้องมาพูดย้ำอีก เพราะว่าก็ยังเห็นอยู่นะครับ ว่ามีคนเอาให้กิน แต่ก็ไม่กล้าละลาบละล้วงในความคิดเห็นในความอพอใจของท่านหรอกนะครับ แต่ก็ อยากจะมาพูดมาเล่าสู่ท่านฟังสำหรับคนที่เข้ามารับฟังรับชมใหม่ๆ อาจจะไปเห็นมา เอ๊ะมันกินได้ เอาไปให้กิน จริงๆแล้วในตามทางหลัก การนั้น ใบกระถินก็เป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีโปรตีนที่สูงในจำนวนที่สูง ถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ การให้กินสดๆนั้นมันเป็นอันตรายมากกว่าที่จะเป็นคุณ ส่วนที่การที่จะให้กินที่จะได้โปรตีนสูงๆนั้นเขาเอานำมาผ่านกระบวนการครับ ก็คือเอาใบกระถินนั้นมาตากแดดให้แห้งซะก่อน เพื่อที่จะขับสารพิษที่อยู่ในใบกระถินนั้น ออก แล้วก็เอามาบด ให้ละเอียด แล้วก็ไปผสมกับอาหารกับหัวอาหารในอัตราส่วนที่เหมาะสม ก็คือถ้าอยากจะรู้ก็ไปดูที่คลิปเก่าๆของผมนะครับ ว่าอัตราส่วนในการผสมนั้นผสมประมาณเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นสูตรลดต้นทุนอีกแบบหนึ่ง แต่ก็ไม่ควรที่จะให้กินสดๆนะครับ ให้กินน้อยๆก็ไม่เป็นไร โดยเฉพาะหมูเล็กๆนี่จะ ไวต่อ การ ที่อาหารจะเป็นพิษ จะได้รับสารพิษมากที่สุดนะครับ ถึงจะไม่ตายก็จะทำให้แค่แกลงเลี้ยงไม่โต ในอนาคตนะครับ ถ้าให้กินบ่อยๆ โดยเฉพาะหน้านี้ เป็นหน้าฝนย่างเข้าหน้าฝนใบกระถินก็จะเยอะหน่อย ก็ไม่ควรที่จะทำนะครับ สำหรับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมมีประสบการณ์แล้วก็เคยเจอมาที่อยากจะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังผู้ชมได้ฟังกันก็คือ การที่จะนำผักสด มาจากตลาด แล้วเอามาให้หมูกิน โดยเฉพาะ เกษตรกรหรือว่าผู้เลี้ยงที่เลี้ยงหมูซึ่งไม่ใช่หมูขุน เป็นหมูพวกหมูเหมยซานประเภทนี้ ซึ่งผมก็เคยเลี้ยงนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ เห็นกับตา ก็คือผมจะเลี้ยงอยู่ข้างบ้าน แล้วก็มียายก็เลี้ยงอยู่ข้างบ้าน ลูกสาวที่ทำงานอยู่ที่ตลาดก็ตกเย็นมาเช้ามาก็จะได้นำ พืชผักที่เขาโละทิ้งเนี่ยนะครับ เอามาให้เพื่อที่จะให้เป็นอาหารเสริมกับหมู แต่เอามาแล้วก็ให้ผิดวิธีไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้ต้มซะก่อน ทำให้สุกซะก่อนก็โยนให้เลย ก็ปรากฏว่า หมูช็อกครับ ตัวเล็กถึงกับตายตัวโตก็ต้องได้แก้ไขกันไป อันนี้ก็ เป็นอุทาหรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการใช้อาหารลดต้นทุน แม้แต่ต้นกล้วยเราเนี่ยก็เหมือนกันครับ ต้นกล้วยเนี่ยเป็นพืชที่ให้เป็นอาหารเสริมหมู ได้ดี ประเภทหนึ่ง อย่างหนึ่งเป็นที่นิยมกันนะครับโดยเฉพาะคนที่เลี้ยงหมู ประเภทหมูป่าหมูเหมยสารหรือแม้แต่กระทั่งหมูขุนที่เลี้ยงกันตามบ้านนะครับ แต่ท่านรู้ไหมครับว่าการที่ให้ต้นกล้วยกินมากๆนั้น ควรที่จะมีส่วนผสม นะครับ ต้นกล้วยมันจะเหมาะกับ หมูที่เป็นหมูรุ่นขึ้นมาหมูตัวโตขึ้นมานะครับอันนั้นให้กินได้ โดยไม่ต้องคำนึง แต่ถ้าเป็นหมูเล็กๆนะครับหมูเด็ก ก็ไม่ควรที่จะให้กินเยอะจนเกินไปนะครับเพราะว่ากากใยเขาเยอะ ระบบย่อยสลายระบบขับถ่ายระบบย่อยของหมูเล็กๆก็ยังไม่ดี ก็อาจจะทำให้หมูท้องอืดท้องเฟ้อได้นะครับ นี่ก็คือ ประโยชน์และก็โทษ ของการ ลดต้นทุนในสภาวะที่ หมูกำลังราคาตก อาหารแพงเช่นนี้นะครับ นี่ก็เป็นอุทาหรณ์ ที่ผมอยากจะนำมาเล่า เป็นประสบการณ์ที่เคยพบมานะครับอยากจะให้ท่านนำไปพินิจพิจารณานะครับสำหรับใครที่เลี้ยงแบบบ้านๆเรา ครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่เข้ามารับฟังและก็รับชม อย่าลืมนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีทั้งคุณและก็มีทั้งโทษเปรียบเสมือนเหรียญสองด้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่รบกวนท่านผู้ฟังผู้ชมไปมากกว่านี้และก็ขอขอบพระคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งที่ทุกท่านเข้ามารับฟังรับชมแล้วก็รับมารับฟังรับชมมาถึงจุดนี้ ท้ายคลิปนี้แล้วก็ขออำนวยอวยชัยให้ท่านจงประสบผลสำเร็จในการเลี้ยงหมูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีมีชัยทุกท่านและพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ